อัจฉราพร เปิดใจหลังคว้า VOM เกมนัดแรก วี.ลีกญี่ปุ่นอ้อนขอกำลังใจก่อนดวลทีม ทัดดาว เพียวอัจฉราพร สตาร์วอลเลย์บอลหญิงไทยเปิดใจหลังคว้า VOM เกมนัดแรก วี.ลีกญี่ปุ่นอ้อนขอกำลังใจก่อนดวล ฮิตหาชิริวาเล ทีม ทัดดาว วันที่ 28 ตค 66 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอล วี.ลีกญี่ปุ่น 2023-24 ซึ่ง NEC Red Rocket ต้นสังกัดของ เพียว อัจฉราพรคงยศนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะเดนโซแอริบี้ไปแบบสุดมัน 3-1 เซต 25-19 22 25 25-18 และ 25-14 โดย เพียว อัจฉราพรคว้ารางวัล VOM หรือ V League of the Match เปรียบได้กับรางวัล MVP Most Valuable Player หรือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ามาครองได้อย่างสวยงาม เพียว อัจฉราพรเปิดเผยว่า ดีใจที่เราคว้าชัยชนะได้นี่คือเกมแรก มันสำคัญมากสำหรับเราและเราก็ทำสำเร็จหนูรู้สึกเหมือนกับได้เล่นกับครอบครัวดีใจที่ได้มาเล่นให้กับ NEC ขอบคุณที่เข้ามาเชียร์นะคะ พรุ่งนี้เรายังมีเกมอีกนัด พบกับฮิตหาชิริวาเลทีมทัดดาว หนูคิดว่าเราจะทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าเดิม อยากจะเล่นให้สนุกขอแฟนๆมาเชียร์พวกเราด้วยนะคะ สำหรับ NEC Red Rocket ของ เพียว อัจฉราพรมีโปรแกรมพบกับฮิตหาชิอเตโมริวาเลทีมของ แนน ทัดดาวนึกแจ้งในวันที่ 29 ตค 66 เวลา 11 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย